เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตรีวีรพงศ์ศรีรัตน์ ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ ร่วมพิธีบวงสรวงถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องด้วยวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระมหากษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเจ็ด ของกรุงศรีอยุธยา วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ของทุกปี จึงถูกยกให้เป็นวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่าน โดยมีพิธีทำบุญตักบาตร การถวายสักการะ การแสดงต่างๆ รวมถึงการรำบวงสรวง ถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท พระนารายณ์ราชนิเวศน์ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีตัวแทนจากสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพลทหารปืนใหญ่ เข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าวอีกด้วย
วายานัตนาปเนตานาโนสมังอาติกา
มาแล้ว ขาเข้าศอกออกทุกลูกทุกดอกนะครับ
ครับ ครับ ลูกครับหนึ่งสอง ครับ
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวี กองพลทหารปืนใหญ่